อะไรในปากหนู หืม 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 ไปเอาอะไรมาเล่นลูก ไหน อะไรอีก แม่ขอได้ไหม อะไรน่ะ หนูไปคาบอะไรมาเล่น หืม ตัวพลาสติก แล้วมันจะอันตรายนะลูกนะ หนูอย่ากัดเข้าคอนะครับ หนูกัดเล่นเฉยๆนะ ไหนดูซิ ให้แม่ดูก่อนได้ไหม ได้ไหม แม่ดูก่อนนะ นิดนึง นะ นี่ไหนแม่ดูซิว่ามันเป็นอันตรายกับหนูหรือเปล่า ถ้วยอะไร โอ้ วงพลาสติกกาว ไม่มีแล้ว หนูจะกัดเล่นเหรอ ฮะ หนูจะกัดเล่นเหรอครับ แม่ดูซิ เล่นได้ไหม มันเล่นได้ใช่ไหม อันนี้เล่นได้ไหม ให้แม่ดูก่อนได้ไหม ให้แม่ดูก่อนนะ หนูจะหวงทำไมล่ะ ไหนดูสิ อันน่ะ อันน่ะ แล้วเมินเนี่ยเมินทำไมล่ะ ก็แม่ขอดูก่อน เดี๋ยวแม่ให้ นะ ได้ไหมลูก โอ้ หูลู่ หูลู่ หูลู่แล้ว หูลู่แล้ว หูลู่ อันนั้นหูลู่ หูลู่ หวงเหรอลูก หวง หวง โอ้ แม่ไม่แย่ง แม่ไม่แย่งหนูหรอกลูก แม่ให้หนูเล่น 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 แต่แม่ขอดูแป๊บนึงนะ นะครับ เดี๋ยวแม่ขอดูแป๊บนึงนะ โอ้ หูลู่ หูลู่แล้ว หูลู่ เครียด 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 โอ้ ไม่ต้องเครียดลูก ไม่ต้องเครียด แต่แม่ให้ แต่แม่ให้ ให้แม่ดูนะครับ แม่ดูก่อน โอ้ นะ โอ้ ใจเย็น ใจเย็น เออ ไม่ต้องขู่ แหม แค่นี้ก็ต้องถึงขู่แล้วเหรอลูกนะ นะ เดี๋ยวแม่ดูสิครับ เดี๋ยวแม่ดู หนูเล่นได้ หนูเล่นได้ โอ้ เดี๋ยวแม่ให้ เดี๋ยวแม่ให้ เร็วๆ อ่ะ เดี๋ยว โอ้ย เก่ง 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 หวัดดีนะดู โอ้ แม่ไม่ตี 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 แม่ไม่ว่า แม่ไม่ว่า โอ้ แม่ไม่ว่า เดี๋ยวดูสิ เดี๋ยวดู แม่ขอก่อนเร็วๆ เดี๋ยวมันเข้าคอหนูนะครับ ดูมันเข้าคอหนูได้ไหม ปากก็น้อยๆเนี่ย ฮะ มันจะเข้าคอหนูไหมครับ เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู เดี๋ยวไปเที่ยวกันนี่กัน นั่นน่ะ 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 <laughs> จะหวงไปไหนล่ะลูก ฮะ หวงจริงๆเลย ฮะ <laughs> โอ้ อ่ะ เล่นได้ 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 อ่ะ แม่ว่าเล่นได้ เล่นได้ ไหน เล่นได้ เล่นได้ โอ้ เล่นได้ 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 <laughs> เล่นได้ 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 อะไร